บ้าหลบกันตอนเราวิดีโอแล้วเต้นกันเล่นๆนะตนเต้นแ b บ n บบนแล้วเฮ้ยถูกอ่ะตนนี้หลักเยเเเเ โอเค You've been hit back You've been hit back ปึ้งๆไม่โอ๊ย y o น v e been You've been hit back ตึงๆต่อยมือเข้ามาต่อยมือซ้ายเข้ามาเราทำอันนี้ไปปกติเป็นอย่างนี้1 2 You've been hit back ปั่มปั่ม You've been just back ปั่มอันสไม่ต้องขาออกใช่สี่ป You've been hit back You've been hit back You've been hit back and then You get hit back back You've been hit back and then You get hit back five six seven You've been hit back You've uh, <six>, you been, you been hit back smooth criminal อย่าไปตีโดนหน้าเอาให้ six seven You've been hit back You've been hit back smooth criminal ตีพยายามเฉียงมาด้านนี้อ่ะ uh. ขอดูตรงนี้ใหม่นี่โอเคนี่หมุนวอล์กนี่โอเคใช่ไหม5 6 7 go 1 2 3 o ใช่ไหมโอเค ตรงนี้เป็นของตัวเราได้เลยฟรีสไตล์ไม่ฟิกส์ท่าแล้วก็เก็บอันนี้ให้ได้ y o u v been hit back y o u been hit back smooth criminal แล้วก็เต้นดัทนทาดัดนมาเอาตรงนี้ y o u v been hit back หนึ่งหนึหน่งสส you've been hit back y o u been hit back smooth criminal ตึงตึงดตึงดตึงดตึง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  ตึ้ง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 แค่นี้ก่อนครึ่งเพลงหลังจางนั้นไม่มีอะไรแล้วหลังจางนั้นไปคอนโทรลเหลือร้องอะไรทีนี้คอนโทรลได้เหลือร้องใช่ไอ้แบบเดิมแบบจำมือได้หมดนะแต่พอขยับตุ๊บออาละมืออะไรเนี่ยต้องมีตอนนี้การขยับของหลังเบียร์มันยังไม่มั่นใจมันเลยทําออกมาแค่แบบนิบหนีบมั่นใจแล้วทาออกมาคอมพลีทไลน์ก็ได้ดีดนิ้วเปิดมือตบสูตร ลูกเป้าไซวอล์กมูลวอล์กหันหน้าขวาซ้ายห้อยอืตรงนี้แหละที่จะเพิ่มให้มีสเสน่ห์และเสื้อกดหมวกลงนิดนึงไปสองเต็มที่อย่าทำปากอ้าห้อยด,ดีดียวดีมาก เคยังไม่ใช่ที่สุดเลยนะตอนนี้โอเคโทษจึกปะจังหวะและโพสสี่สองสามสี่ห้าหเจ็ดแปดและจังหวะ8ไม่ต้องโพสโพสตและห้าหเจดแปดและตึงตืง่นสี่อื

and was you okay? So you okay? so it okay? Are you okay? It was okay? <ashamed> you okay? Are you <inaudible> okay? Are you okay? Are you okay? Are you okay? so was you okay? Hard you okay? Are you okay? Are you okay? you okay? and you okay? So, and you And okay. you okay. Are you okay? And you okay. So, are you okay. Are you okay? And you're okay. you okay. you have be by. You'll by. As moods coming up. They How tea. ห่าสิบเจ็นฟังนี้ยอ่ะนี้ดีอีกทีหนึ่งคอมเมนต์นะ <c oughs> ตอนนี้เป็นท่าอยู่ลืนกินท่าให้ได้ปล่อยออกมาเป็นอินเนอร์ลน์เต้นให้เต็มเต้นให้สุดสื่อสารด้วยสายตาและสีหน้าอารมณ์นะ แล้วก็ความมั่นใจมันยังไม่เต็มร้อยมันมีโครงสร้างในหัวแต่มันยังไม่มีแบบสุดสุด